นะ
ฮะ
ต้องการแค่เธอเท่านั้น
ถ้าไปนี่ไม่ติดไม่ติด
แค่เธอคนเดียวเท่านั้
รถดัดแปลงนะครับ
น ฉัน
รถดัดแปลง
มีเธอไว้ข้างกายไม่มีทางปล่อยมือ
อ๋อ
รักเธอคนเดียวเท่านั้น แค่เธอคนเดียวเท่านั้น ฉันจะคอยรักษาไว้ข้างกา
อ๋อเหรอครับ
ย ไม่มีวันจะปล่อยมือ
ดัดแปลง โอเค ไอ้ ไอ้นี่ล้ออะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่มันมันตะกุยสี่ล้อแล้ว ใช่ใช่ตะกุยสี่ล้อตะกุยสี่ล้อสี่ล้อ
อ๋อ ครับผม
เพราะฉันยังชอบที่เธอเป็นเธอ
สุราษฎร์ซื้อขับรถมา
รอยยิ้มของเธอที่เคยให้กันยังชัดเจน
สิบสี่ สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ในใจ
ใช้ใช้ทำอะไรครับประโยชน์
มันได้สารพัดไง
เรื่อยมา
อ๋อ เหรอครับผม
ฉันตัวดีที่ทำอะไรผิดไปได้โปรดอภัยได้ไหมเพราะ
มันเป็นรถ รถมันทำจากญี่ปุ่นไว้ลงในน้ำ
อ๋
ว่าฉันคิดได้แล้วก็จะคิด
ฉีดยา
อ
ได้แล้วว่าอยากมีเธอ
ไถนาฉีดยา
ร่วมทางสักเธอ
ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ได้ทั้งหมดเลย
โอเค ครับ อ๋อ ดัดแปลงมาจาก รถ
ญี่ปุ่น
รถญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คน คนดัดแปลงนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไวโรจน์เกียรติบรรลือเปิดมาเจ็ดสิบปีแล้ว
<chuckles> โอ้ เก่งจังเลยครับผมเก่งเก่ง
สองสี่เก้าหก
เหรอครับ
เปิดร้านเปิดร้าน
เปิดร้านไว้นี่นะครับโอ้โฮ
นะปีนี้ปีนี้อายุหกสิบหก
หกสิบหก แล้วนะ
ครับครับ
เก่งมากเลยครับผม
ครับ ก็มีโรงงานมีโรงงานมี
กิจการดีนะครับ อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ
ครับมาผลิตเอง
โอ้ครับ
แล้วของญี่ปุ่นมาแปลง
เอามาแปลงใช้อืม
มาดัดแปลง ให้ใช้กับ สภาวะเมืองไทย
เออ ดีมากครับ ดีมากเลยครับ สุดยอดเลยครับผม
แล้วท่านจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่สิงห์บุรีครับ
อ๋อ
ผมจะไปวัดเดิมบางนางบวช
อ๋อวัดเดอะบางวัดวัดเดอะบางดิ
ครับ
ที่อาจารย์เขียนมือตรงนั้นดังๆเอาที่ถ่ายคลิปด้วยเลย
อ๋อ ได้ครับ ครับ ครับ
<laughs> นี่ร้านสยามเกษตร
อ๋อ เหรอครับ
นางบวช
ร้านสยามเกษตรนะครับผม
ข้าวข้าวนางบวช
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากพี่
สวัสดีครับ อ๋อ มาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับผม รถญี่ปุ่นนะครับ มาดัดแปลงเพื่อใช้ในนาข้าวนะครับผม